สวัสดีครับผมพีคนนอกกรุงนะครับสำหรับ EP นี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูเทคนิค การเลี้ยวซ้ายตลอดนะครับแต่ละ เส้นทางแต่ละ แยกต่างๆนะผมเพื่อ ที่จะเป็นแนวทางสำหรับมือใหม่หัดขับทุกคนนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะผม ครับผมตอนนี้ก็เดี๋ยวผมจะพามาดูเทคนิคการ ขับรถด้วยซ้ายผ่านตลอดตามแยกต่างๆนะครับยกตัวอย่างคือแยกนี้นะผมอันนี้คือเป็นทางขวา ทางตรงนู่นแล้วก็ทางซ้ายนะครับอันนี้คือซ้ายผ่านตลอด นะครับ เราก็ ไปทางซ้ายเลย ไม่ต้องเปิดไฟเลี้ยวนะครับอันนี้คือมันจะเป็นเส้นทางที่มันอยู่ในซอยต่างๆเราสามารถขับรถไปได้เลยไม่ต้องเปิดไฟเลี้ยวนะ อย่างตัวแยกเมื่อกี้ แล้วก็จะมีแยกด้านหน้านะครับเดี๋ยวพาไปดู ซ้ายผ่านตลอดสำหรับมือใหม่หัดขับนะครับ รถเยอะนะครับตอนนี้ แล้วก็ค่อยๆไหลตามไปนะผม หยุดด้านหน้านี้ก็จะเป็นแยกสี่แยกนะครับไม่มีไฟแดงนะครับผมก็ มีแต่ไฟเตือนระวังนะครับก็ให้เราเปิดไฟเลี้ยวแล้วก็ ซ้าย เลี้ยวซ้ายคือเราต้องดูขวานะ ไอ้รถทางตรงอ่ะที่จะตัดเราไปอ่ะว่ามีรถมาหรือเปล่าแล้วเราก็ไปซ้ายเลย จะไม่ได้ซ้ายแบบผ่านตลอด 100% นะครับแต่ถ้าเกิดไม่มีรถเราก็ไปเลยครับผมแต่ถ้าเกิดเรามีรถแบบ ที่เส้นขวางเราเนี่ยเส้นตรงเนี่ยเราก็ปล่อยให้เขาไปก่อนนะ ถ้าเกิดมีรถอย่างเงี้ยอย่างนี้คือเราไปได้เลยรถทางตรงไม่มี ซ้ายเลยครับ สี่แยก แล้วก็จะมีสามแยกด้านหน้านะครับ ตัวนี้ก็ ไม่มีไฟแดงนะครับเราก็เปิดไฟเลี้ยวขวานะครับผม ถ้าเกิดมีรถทางตรงมาเราก็ปล่อยให้รถทางตรงไปก่อนนะครับอย่างเงี้ยรถทางตรงไม่มีเราก็ไป เทคนิคง่ายๆสำหรับมือใหม่หัดขับครับผม ต้องระวังนะครับในการที่จะเลี้ยวซ้ายตามแยกต่างๆ เพราะว่าต้องดูรถให้ดีบางจุดไม่มีไฟเลี้ยวบางจุดมีไฟเลี้ยวเนี่ยเราต้องชะลอ รถก่อน ชะลอรถให้ แบบควบคุมรถได้นะครับ เดี๋ยวเราจะออกซ้ายหน้าอีกจุดหนึ่งนะครับให้ดู ด้านหน้าก็จะเป็นสามแยกนะครับตัด เรานะครับผมเส้นนี้ไปบรรจบจุด ทางตรงด้านหน้านะครับผม เดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายเลย เลี้ยวซ้าย เราต้องดูรถ ทางตรงนะครับว่ามีมาไหมถ้าเกิดมาเงี้ยเรา ชะลอรถก่อนนะครับผมรอรถ ทางตรงมา ให้หมดก่อน แล้วเราก็ค่อยไหลไปนะ เปิดไฟเลี้ยวอย่างเงี้ยรถ ไปแล้วเราก็ไปเลย อย่างงี้ครับผม สำหรับ แยกต่างๆที่ไม่มีไฟแดงนะผมตามซอกซอย แต่ถ้าเกิดไปเป็นแยกที่มีไฟแดงประมาณนั้นนะครับคือซ้ายผ่านตลอดก็ผ่านไปได้เลยแต่ถ้าเกิดจังหวะที่ ไฟเขียวมีรถมาทาง เลี้ยวมาพอดีประจบกันกับเราอย่างเงี้ยเราก็ต้องปล่อยให้เขาไปก่อนนะครับเหมือนกัน ก็อย่างนี้แหละ โอเคเดี๋ยวเราจะไปเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนใหญ่ด้านหน้านะครับ เลี้ยวซ้าย จำไว้นะผมมือใหม่ดูรถด้านขวาเสมอนะผม เปิดไฟเลี้ยวไปเลย ดูรถขวาก่อน เลนที่เราจะไปเนี่ย มีรถมาไหมมาแล้วก็หยุด ชะลอรถก่อนนะครับ เหยียบเบรก อย่างเงี้ย แล้วก็ ชะลอดูรถไม่มีเราไปเลยเลนเรานะเลนซ้ายสุด แล้วก็ไป โอเค ครับผมก็ เรียบร้อยนะครับ สำหรับทริคมือใหม่หัดขับครับผม ครับผมสุดท้ายนี้ก็หวังว่าจะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆมือใหม่ทุกคนนะครับผมที่เพิ่งออกรถใหม่ป้ายแดงรถมือสองหรือว่า รถคันแรกในชีวิตนะครับก็ มีหลายๆเทคนิค หลาย EP นะครับที่ผมทำลง YouTube Facebook ก็สามารถเข้าไปกดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมก็สุดท้ายนี้ผมขอบคุณครับผมก็เดี๋ยวเราเจอกัน EP หน้าครับผม